สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนถึง 30 มิถุนายน 2566 อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะค่ะอาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่นะคะเราจะมาดูว่าพลังงานดวงความรักของชาวกรกฎเป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานความรักของท่านทั้งอดีตที่ผ่านมาและกำลังที่จะเกิดขึ้นสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ พลังงานไพ่บอกเรื่องราวของชาวกรกฎว่าอย่างไร Knight of Laurels นะคะก็คืออัศวินนะอัศวินเหรียญนะคะแต่อาจจะเป็นภาพผู้หญิงถือเหรียญสำหรับชุดนี้นะ เหรียญก็แปลความมั่นคงนะคะ หรือข่าวดีก็ได้นะคะไพ่วันนี้มีข่าวดี เรื่องของเงินเกิดขึ้นเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ถ้าความรักก็ต้องข่าวดีเรื่องของความรักด้วยนะคะพลังงานใบถัดไปค่ะ การรอคอยที่ยืดเยื้อเพราะฉะนั้นนะคะน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ชาวกรกฎนั่นแหละที่คาดหวังอยู่นะคะและรอมานานแล้วด้วยความสัมพันธ์ที่มันยืดเยื้อยาวนานที่มันไม่สามารถปลดล็อกได้นะคะแล้วยังไงอีก เจ็ดถ้วยมันเป็นความฝันของชาวกรกฎนะ ที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดความชัดเจนนะคะไพ่อัศวินเหรียญหรือ ภาพผู้หญิงถือเหรียญนะคะคือต้องการ ว่า ฉันนี่แหละคือสิ่งที่มีค่าสำหรับคุณคือความสำคัญที่คุณจะต้อง ยกระดับชั้นนะอะไรประมาณนี้มันจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยืดเยื้อหรือนิ่งๆแบบเนี้ย นิ่งๆแบบเนี้ยไม่ได้แล้วนะอะไรประมาณนี้เลยนะคะนี่คือสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะคะแล้วยังไงอีกคะ พลังงานไพ่บอกว่า judgment ต้องชัดเจนต้องประกาศตัวฉันประกาศให้ชาวโลกให้คนในสังคมได้รับรู้ว่า ฉันเป็นอะไรกับคุณ คุณต้องประกาศเลยนะไพ่ใบนี้นะคะโอเคแล้วยังไงอีก Empress ฉันคือผู้หญิงของคุณ คุณต้องยกย่องและให้เกียรติฉัน นี่คือสิ่งที่ คุณชาวกรกฎต้องการค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเพศที่3ณตอนนี้คุณทนไม่ได้กับสภาพที่มันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างเงี้ยมานานแล้วเนี่ยคุณทนไม่ได้หรอก คุณต้องการความยิ่งใหญ่ความสำเร็จและต้องการความมีเกียรติต้องการการให้เกียรติ ไม่ใช่คบกันแบบไม่มีสถานะมันไม่ได้มันใช้ไม่ได้ นะคะนี่คือน่าจะทนมานานแล้วล่ะลักษณะอาการไพ่ค่อนข้างจะไม่ไหวแล้วจะถึงจุดระเบิดแล้วนั่นเองโอเค อาจารย์ขอเช็คพลังงานคนนั้นด้วยว่าตอนเนี้ยเขาเป็นยังไงเขารู้สึกอย่างไรอัศวินไม้ค่ะอัศวินไม้ พลังงานเขาเหรอ อาจารย์มองว่าเขาเหมือนกับ ชิวๆอยู่อ่ะ ไม่ได้ รู้ว่ามันเป็นปัญหาเลยอ่ะเขาก็ยัง มีความรู้สึกว่าผมทำดีแล้วนะ ผมพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์หรือพยายามที่จะให้เกียรติคุณอยู่แล้ว เขาก็ <laughs> พูดประมาณนี้นะจากหน้าไพ่นะโอเคอาจารย์แปลได้ประมาณนี้ถอดความออกมา Page of Cup ผมให้ความรักกับคุณนะให้ความเอ็นดูให้ความจริงใจกับคุณ และยังไงอีกอะ Seven of Wands ผมก็ชอบในความเป็นตัวของตัวคุณความเก่งของคุณความเฉลียวฉลาดความสามารถของคุณไม่เป็นที่สองรองใครผมก็ประทับใจนะนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณค่ะว่าเขาก็พอใจในตัวคุณที่คุณแกร่ง เก่งนะคะ และยังไงอีก The Hermit แต่นั่นแหละขอเวลาหน่อยณตอนนี้มันอาจจะยังชัดเจนไม่ได้แต่ผมก็จะยังเป็นเขาเรียกว่าแสงสว่างให้คุณเวลาคุณมีปัญหาอะไรอ่ะปรึกษาหารือผมได้ขอความช่วยเหลือคุณต้องการผมเมื่อไหร่ผมก็จะมาหาคุณ นี่เขาก็จะพูดประมาณนี้ และอีกใบค่ะ หกไม้สักวันเถอะความจริงนั้นอ่ะมันต้องเปิดอยู่แล้วหกไม้เท้าอ่ะความสำเร็จมันต้องเกิดขึ้นผมกับคุณต้องชัดเจนอยู่แล้ว ขอเวลา ลักษณะว่ายังขอเวลาอยู่นะคะ โอเคแล้ว ชาวกรกฎล่ะให้เวลาให้โอกาสแล้วจะให้เวลาเขาต่อเวลาเขาไหม คุณจะต่อเวลาให้เขาไหม มาดูกัน คุณต่อเวลาให้เขาไหม พระสังฆราช คุณก็จะมองว่าเหตุผลน่าจะฟังขึ้น <laughs> ดาวพฤหัสนะเหตุผลน่าจะฟังขึ้นอยู่โอเคแล้วยังไงอีก ไพ่สเตรน นะคะไพ่ใบนี้ก็คือความเข้มแข็งของคุณนั่นแหละเขาพอใจที่คุณเป็นอย่างนี้แหละ คืออาจารย์มองคุณก็ไม่ได้ว่าจะเป็นผู้หญิงที่เรื่องมากอะไรที่แบบ ฟูมฟายคือมันไม่ใช่คุณไงคุณเป็นคนเก่งคนแก่งหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายก็ยิ่งแบบยโสโอหังเลยนะไพ่ใบนี้ นี่แหละในสิ่งที่เขาพอใจกับคุณคือเป็นคนที่ดาวพฤหัส กับดาวพระอาทิตย์มาเจอกันได้นี่คือราศีสิงห์นะคะ แต่หมายเลขคือ8ก็อาจจะเป็นกำลังของดาวอังคารคือเป็นความ ขยันบ้าพลังของคุณความเป็นตัวเองสูงความมีเหตุมีผลตรงนี้แหละนะที่เขาพอใจคุณและคุณก็เป็นคนที่เหตุผลนี้ฟังขึ้นมาไตร่ตรองดูแล้วอ่ะโอเคก็ต่อเวลาให้อะไรประมาณนี้นะ ก็ยืดเวลากันออกไปว่า อ่ะโอเคฉันให้เวลาคุณประมาณนี้นะคะแล้วยังไงอีก8 เหรียญ นะคะฉันก็จะพัฒนาอันนี้คือการทำงานฝีมือพัฒนาการในเรื่องของความสามารถของฉันในเรื่องของผลงานในเรื่องของการเงินคุณก็จะไปโฟกัสในเรื่องแบบนั้นหรือธุรกิจของคุณก็ได้นะคะคุณก็จะโอเคเมื่อ มันยังไปถึงจุดที่คุณต้องการไม่ได้แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเขาตัดความสัมพันธ์หรืออะไรนะคะในที่สุดแล้วชาวกรกฎก็ให้โอกาสเขาแล้วก็ยังฟังกันแล้วก็ยังต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตัวเองนะคะอยู่กับปัจจุบันนะเองนะ แล้วยังไงเห็นไหม10 ถ้วยแต่พวกคุณก็ยังมีเวลามาหากันอยู่อ่ะ ยังแสดงความรักต่อกันได้นะคะเพียงแค่มันจะใช้เวลาในตรงจุดนั้นแค่นั้นเองแต่อย่างน้อยคำว่า10 ถ้วยเขาก็ถือว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่เหมือนเขาจะ ให้เป็นคนในครอบครัวอยู่แล้วนะคะและยังไงอีก The Fool แต่แค่คำว่า The Fool เนี่ยมันอาจจะยังไม่ถึงจุดที่ว่าจะเข้ามาอยู่ในครอบครัวแต่ในสถานะที่เขาให้เกียรติคุณมากในสังคมใครๆก็ต้องรู้แหละว่าเขาคบคุณคุณคบเขาอะไรประมาณนี้นะคะไม่ได้เป็นลักษณะว่าไร้ตัวตนคุณมีตัวตนมีตัวตนในสังคมมีอะไรได้ในระดับหนึ่งรออีกนึก โทษทีรออีกนิดนึงนะคะโอเคมาดูสถานะ ที่จะเกิดขึ้นแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะไพ่สรุปเองนะไพ่สรุปว่ายังไงชาวกรกฎ ตกลงแล้วจะยังไงในปักเนี้ย ตกลงจะยังไง ยังงัดข้อกันอยู่แล้วเนี่ยห้าไม้เท้า ยังงัดข้อกันอยู่อีก ต่างคนต่างไม่ยอมกันเหมือนกันนะพวกคุณสองคนเนี่ยเนาะ แล้วยังไงอีกนี่ก็ยังมีอาการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ดังใจอ่ะ เลข5 2ตัวเป็นเลขที่มีทิฐิ เป็นเลขที่ยังมีความเป็นตัวของตัวเองยึด อีโก้ของตัวเองค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นคุณกับเขานิสัยคล้ายกัน มีเหตุผลของตัวเองนะคะมีความรู้สึกว่า เขาเรียกว่าคุณจะต้องแบบ ให้ในสิ่งที่อีกฝ่าย คือมันต้องยอมอ่อนข้อบ้างนั่นแหละ อ่อนข้อเพื่อที่จะให้เหตุการณ์มันผ่านไปได้นะอาจารย์มองไม่ใช่จะมางัดข้อกันเหมือนอย่างนี้นะคะ5ไม้เท้า5เหรียญแล้วยังไงอีก ตกลงจะยังไง จะไปต่อกันจริงๆไหมเนี่ย8ดาบ นิ่งเลยทีเนี้ย มีความนิ่งมีความเพิกเฉยเกิดขึ้นนะคะ9ดาบ ดูต่อดูต่อ <laughs> ยังไงโอเค โอเคโอเค4ไม้เท้าแล้วค่ะโอเค อันนี้ก็แล้วกันจากหน้าไพ่อาจารย์มองเงี้ยมันอาจจะเจอบางช่วงอีกครั้งที่มันจะทำให้ สถานการณ์ความรักของพวกคุณนะมันดิ่งลงมันขาลงมันนิ่งมันเศร้ามันเสียใจมันผิดหวัง ลักษณะเหมือน ออกจากในแนว ซึมเศร้าด้วยซ้ำบางครั้งทั้งที่เป็นคนเก่งในเรื่องของงานมีความสามารถแต่นี่แหละในเมื่อความรักในสิ่งที่เราปรารถนาเราต้องการเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆบางครั้งคนเรามันก็ทำให้เสียกำลังใจเกิดขึ้นมันก็มีมุมของความน้อยใจมากๆเกิดขึ้น เศร้าเสียใจมากๆเกิดขึ้นจนไม่อยากที่จะเขาเรียกว่าอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้อีกต่อไปจนอยากจะ move on แต่แล้วพอคุณจะไปจริงๆอ่ะเขาก็ไม่อยากเสียคุณไปไพ่สี่ไม้เท้าจึงเกิดขึ้นค่ะ พอคุณจะไปจริงๆเขาจะต้องมาแบบ ง้องอนคุณน่ะ อย่าไปเลยอย่าทิ้งผมไปผมยังรักคุณนู่นนี่นั่นมันก็ต้องเกิดแล้วง้อแบบนี้ นะกอดคุณไว้ไม่ปล่อยคุณแบบนี้แล้วจะทำยังไง เขาจะชัดเจนไหม มาง้อแค่ง้อเหรอ ให้สถานะไหมอ่ะดูโอเคแล้วค่ะให้แน่นอนแบบนี้ นะคะเพราะเป็นพลังงานหนึ่งถ้วย นะคะในที่สุดความเขาเรียกว่าความที่คุณถึงจุดจุดหนึ่งของคนเราที่มองว่า ฉันให้โอกาสคุณต่อเวลาให้คุณแล้วก็แล้วอะไรก็แล้วแต่คุณยังแบบมางัดข้อกับฉันยังมาแบบ อะไร ที่ไม่ชัดเจนอยู่อีกเนี่ยมันไม่ได้แล้วนะแล้วคุณก็จะทิ้งเข้าไปจริงๆแล้วในที่สุดเป็นไงคุณชนะ เพราะเขายอมคุณ และให้สถานะคุณจริงๆค่ะกรกฎมาเรามาดูด้วย Romance Angel ด้วยถอดความรักของคุณกับเขาค่ะอีกครั้งไพ่สรุปค่ะ หัวใจของเขาอ่ะจะบอกว่ายังไงหัวใจเขา บอกว่ายังไงเอ่ย มันคุ้มค่าแล้วค่ะการที่คุณต่างคนต่างรอกันนะ what waiting for นะมันคุ้มค่า อ่ะและอะไรอีก เห็นไหม สุดยอดเลยค่ะ This could be the one คุณเป็นคนเดียวเท่านั้น ที่เขาเลือกและต้องการ นะคะ รอเขานะคะอาจารย์ยังให้อีกใบหนึ่งก็ได้ค่ะลุ้นเลยค่ะ โปรดเชื่อใจผม ผมรักคุณผมต้องการคุณ หวานซะไม่มีอ่ะ โอเค ต่อไปดวงคนโสดค่ะ คนโสดชาวกรกฎ พลังงานไพ่บอกว่ายังไง สองเหรียญ คุณกำลังลังเลใจ ในเรื่องของความสัมพันธ์หรือคุณกำลัง เริ่มพูดคุยกับใครอยู่ นะคอนแทคกับใครอยู่นะคะ ยังไงอีก ไพ่9เหรียญนะคะคุณก็ยัง เหมือนกับเชื้อเชิญนะไพ่ยื่นมือออกไป ก็เหมือนกับว่าลังเลใจการพูดคุยแต่ก็ยังเชื้อเชิญคนนั้นเข้ามาในความสัมพันธ์อยู่ก็คุยกันอะไรประมาณนี้นะคุยกันเอาความจริงมาเปิดเอาความในใจมาพูดจริงๆความต้องการจริงๆคนโสดก็ประมาณนั้นหรือถ้าเป็นเรื่องดีก็น่าจะเป็นเรื่องของการบริหารการเงินของคุณที่ค่อนข้างเงินไหลเข้ามือเยอะก็ได้นะคะชาวกรกฎ ต่อไปค่ะและอะไรจะเกิดขึ้นอีกการพูดคุยกับคนคนนี้จะยังไงต่อ สี่เหรียญ นะคะไพ่ใบนี้ก็มองคุยนะแต่ก็ยังมี เขาเรียกว่า action ของความเป็นส่วน โลกส่วนตัวมีพื้นที่ เข้าไปลึกมากกว่านี้ไม่ได้เบรกก่อน ก็คือไม่ได้เปิดความในใจทั้งหมดนะคะถ้าใครเข้ามานะตอนนี้ นะคะหรือก่อนหน้านั้นที่คุยกันอยู่ก็ได้คนโสดคืออาจารย์แปลคนโสดนี้แปลว่ายังไม่ได้ขึ้นสถานะเป็นคนรักมันก็แค่เหมือนกับดูดูคุยคุยธรรมดาธรรมดาเป็นเพื่อนมันไม่ได้มี ความที่มองว่าจะเป็นคนรักนะคะยังแปลเป็นคนโสด นะคะบางท่านคุยกันมาสักพักแล้วล่ะก็ยังไม่รู้เลยจะไปต่อเป็นความรักได้ไหมก็คือคุณยังโสดหรือในเร็วๆนี้จะมีคนเข้ามาคุยแต่นั่นแหละก็ยังกัก ก็ยังไม่เปิดเต็มที่อะไรประมาณนี้นะคะแล้วยังไงต่อนะคะ ไพ่ The Hangman ยังนิ่งอยู่เลยค่ะบอกเลย ยังนิ่งอยู่เลยแล้วยังไงอีก ราชาเหรียญนะคะคืออาจารย์มองพลังงานไพ่คนโสดว่าคุณมีคนเข้ามาก็จริงแต่คนคนนี้อาจจะติดปัญหาในหลายๆเรื่องของเขาอาจจะเป็นเรื่องของงานที่ยังไม่ได้เติบโตมากแต่คนนี้อาจจะฝันหรือมีอุดมการณ์นะคะว่าเขาจะต้อง King Pentacle เนี่ย จะต้องรวยมั่งคั่งจะต้อง สมบูรณ์แบบเท่านั้นอะไรโน่นนี่นั่นคือเขาก็วางเป้าไว้แบบนั้นเขาจึงเข้ามาคุยกับคุณแค่เหมือนกับ หนึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือเป็นการคุยเพื่อคลายเหงาอะไรแบบนั้นน่ะ คือยังไม่สามารถที่จะมองไปถึงด้านความรักได้นะคะโอเคทีนี้เรามาดูแล้วจะมีคนอื่นเข้ามาไหมคุณจะมีใครที่ถูกใจ ไหมนะคะ แล้วคุณสองคนต่างเปิดใจให้กันที่ไม่ใช่แบบไพ่ขึ้นแบบนี้เนาะโอเคมีไหม King of Cup จะมีผู้ชายที่หน้าตาดูดี ดูภูมิฐานดูใจดีดูเป็นเขาเรียกว่าเป็นสายอบอุ่นเพราะเป็นพลังงานธาตุน้ำเป็นคนที่ เข้ามาช่วย เขาเรียกว่าดูแลได้ support ได้ ไพ่พลังงานแบบนี้นะ เป็นพลังงานของผู้ชายอบอุ่นค่ะที่จะเข้ามานะ ผิวสองสี นะคะถึงขาวนะลักษณะ ก็คงต้องอายุมากกว่าคุณแต่ไม่ใช่ถึงขั้น แบบแก่มากนะมากกว่าคุณตั้งแต่5ปีถึง7ปีที่จะเข้ามานะ หรือ นั่นคือกรณีผู้หญิงนะคือคนที่เข้ามาจะมากกว่า 5-7 ปีแต่ผู้ชายก็สามารถเป็นได้เหมือนกันนะมากกว่าได้เหมือนกันนะโอเคแล้วยังไงอีกและอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาด้วยนะ โอเคแล้วยังไงอีก Devil มีความรู้สึก คือพอเจอหน้ากันเนี่ยมันมี passion ของการดึงดูดจิตวิญญาณบอกเลยว่า เฮ้ยชอบอะอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นเลยนะคะ หลงเลยอะหลง พลังงานแบบ7เหรียญเริ่มมองแล้วเฮ้ยทำไงจะได้ครอบครอง นะคะคนโสดคุณกับเขาเริ่มมีความรู้สึกว่า อยากครอบครองกันละและยังไงอีกคะ คนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำที่เข้ามานะ กรกฎพิจิกมีน เหมือนคุณก็ได้นะกรกฎแล้วก็ อาจจะเป็นมังกรก็ได้ โอเคแล้วยังไงอีกพลังงานไพ่5ดาบ คนเนี้ยต้องพยายามที่จะต้องพิชิตหัวใจคุณให้ได้ด้วยเขาเป็นสายแบบลุยนะคะสายลุยสายเอาจริงเอาจริงนะ5ดาบนี้บอกเลยไม่ได้หลอดแหละนะถ้ารักใครคือแสดงออก ปากพูดกล้าพูดนะฮะดาวพฤหัสแบบแรงนะ อาจารย์พูดเสมอถ้าดาวพฤหัสชนเสียนี่กล้าสู้กล้าลุยกล้าพูดกล้าแสดงออกแต่ถ้าดาวพฤหัสสวยๆนี่อุ้ยนิ่งซะเหลือเกินไอ้นี่ไม่นิ่งนะ สายที่แบบ ปากกับใจตรงกัน เป็นประมาณนั้นที่คุณจะเจอ ไพ่เดอะฟูแต่เขาเป็นคนที่รักอิสระนะ เป็นคนเก่งคนแก่งปากกับใจตรงกันแต่เป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองสูงรักอิสระ นะคะแล้วตกลงจะได้เป็นคนรักกันไหมขอเพิ่มนะขอไพ่เพิ่ม1ดาบมีความชัดเจนเกิดขึ้นค่ะพลังงานใบถัดไป ว้าวดีมากเลยค่ะ 10เหรียญไพ่ใหม่นะอาจารย์ยังจำนะไพ่ไม่ค่อยได้นะคะไพ่10เหรียญค่ะเป็นไพ่ Family เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะเรียนรู้กันยกระดับความสัมพันธ์อาจจะไปทำความรู้จักกับครอบครัวอีกฝ่ายเกิดขึ้นได้นะคะดีมากๆเลยค่ะคนโสดขอให้สมหวังเหมือนไพ่ขึ้นนะคะทั้งคนโสดและคนมีคู่ชาวกรกฎและก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามา ฟังคลิปขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิต ปรารถนาสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดั่งใจปรารถนาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ